จริงๆ พี่เบิร์ดกล่าวอะไรกับพวกเราสักนิดหนึ่งเชิญ
นับเป็นปีทองจริงๆนะคะ เพราะมีทั้งรางวัลใหญ่ทางดนตรีมอบให้กับเส้นทางศิลปินอันยาวไกล Lifetime Achievement ค่ะ จากเวทีกีตาร์แม็ก 2023 ยังมีรางวัลการใช้ภาษาไทยนะคะ
อันทรงเกียรติที่สุดของเราในค่ำคืนนี้
เพชรในเพลง แล้วก็ปลายปีนี้ค่ะ ยังจะมีคอนเสิร์ตแบบเบิร์ดเบิร์ดโชว์ครั้งที่ 12 ซึ่งก็น่าจะเป็นงานใหญ่งานแรกค่ะ ที่แฟนเพลงจะได้ร่วมแสดงความยินดีกับพี่เบิร์ด ธงไชย แมคอินไตย์หลังได้รับการยกย่องเป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง ประเภทดนตรีไทยสากลขับร้อง ประจำปี 2565 ค่ะ แม้เริ่มต้นในวงการบันเทิงด้วยการแสดงแจ้งเกิดจากละครและภาพยนตร์ตั้งแต่ยุค 80 แต่ว่าเส้นทางที่พลิกผันของอดีตพนักงานแบงค์เบิร์ดธงไชยยังไปไกลยิ่งกว่านะคะ
วัลนักร้องดีเด่นประเภทเพลงไทยสากล เพลง ชีวิตคือละคร
เมื่อก้าวมาเป็นนักร้องสังกัดแกรมมี่
จากการประกวดร้องเพลงชิงชนะเลิศแห่ง และได้รับความนิยมแพร่หลายจากชาวไทยทุกเพศ
ที่เต๋อเรวัตพุทธินันท์เห็นแววจากเวทีประกวดค่ะ
ทุกวัย รวมถึงชาวต่างชาติ
ผลงานของพี่เบิร์ดสร้างปรากฏการณ์ตั้งแต่อัลบั้มแรกด้วยยอดขาย 500,000 ตลับคนแรกของค่าย
ผลงานเพลงที่โดดเด่นและเป็นที่รู้จัก อาทิ ด้วยรักและผูกพัน
ในชุดหาดทรายสายลมสองเรา
สบายสบาย ดินแดง
ตามมาด้วยสบายสบายนะคะแล้วก็โด่งดังเป็นพลุแตกด้วยยอดขายทะลุ 2ล้านตลับกับอัลบั้มบูมเมอแรงค่ะ
คู่กัด พริกขี้หนู สัญญาต้องเป็นสัญญา เล่าสู่กันฟัง คนไม่มีแฟน
ยังมีพริกขี้หนูที่ตอกย้ำความสำเร็จวันนี้คือซูเปอร์สตาร์เพลงป๊อปอันดับหนึ่งแห่งยุค
ฟ้อนทั้งน้ำตา
90 แม้ข้ามผ่านมาในยุค millennial นะคะ ก็ยังมีเพลงดังฮิตทั่วบ้านทั่วเมือง อย่างแฟนจ๋าค่ะ ที่ featuring กับศิลปินต่างแนวต่างสำเนียงอย่างลงตัวสุดๆและถึงแม้จะทิ้งห่างงานเพลงไปช่วงหนึ่ง แต่ว่าปีที่แล้วค่ะ พี่เบิร์ดก็ออกผลงานอัลบั้มนะคะ 22 ค่ะ ที่ได้ร่วมงานกับศิลปินรุ่นใหม่หลายแนว จึงไม่แปลกที่ฉายาซูเปอร์สตาร์อันดับหนึ่งและนักร้องขวัญใจคนไทย จะเป็นตำแหน่งที่ฝากไว้กับชื่อของธงไชย แมคอินไตย์มาตลอดเกือบ 4 ทศวรรษนะคะ จนถึงวันนี้ค่ะที่พี่เบิร์ดในวัย 64 ปี ได้รับเกียรติยกย่องเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงซึ่งพี่เบิร์ดก็ได้โพสต์ขอบคุณนะคะ ว่ารางวัลนี้มาจากแฟนเพลงค่ะ ซึ่งก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกันนับพันข้อความ กดไลค์กด love กันเป็นหมื่นครั้งทีเดียว
ลงไปนะครับ
มาดูสาขาศิลปะการแสดงอื่นๆนะคะ ยังมีอาจารย์สมเถาสุจริกุลค่ะ นักประพันธ์ดนตรีวาทยากรระดับโลกชาวไทย ก็ได้รับยกย่องเป็นศิลปินแห่งชาติปีนี้ค่ะ ในประเภทดนตรีสากลประพันธ์เพลงร่วมสมัย ซึ่งอาจารย์สมเถาเป็นผู้ก่อตั้งมูลนิธิสยามโอเปร่า และวงดุริยางค์เยาวชนสยามซินโฟเนต้านอกจากบ่มเพาะนักดนตรีคลาสสิกรุ่นใหม่มากฝีมือยังสร้างชื่อให้ประเทศไทยด้วยนะคะ ด้วยการไปชนะเลิศการแข่งขันวงดนตรีเยาวชนที่กรุงเวียนนาประเทศออสเตรีย เมืองหลวงของวงการดนตรีคลาสสิกโลกอีกด้วยค่ะ
ถ้าเช่นนั้นจะต้องอยู่สักที่หนึ่งในแมนสวง พวกเอ็งรีบไปหามาให้จงได้ ข้าต้องการให้พวกเอ็ง
มาดูบทบาทเจ้าเงินกับหนังพีเรียดที่กำลังลงโรงฉายนะคะเรื่องแมนสวงค่ะนี่เป็นอีกศาสตร์การ
แฝงตัวเข้าไปในแมนสวง เพื่อเปิดโปงให้คนที่คิดกบฏ ให้คำ
ละคร
แสดงที่ครูตัวประดิษฐ์ปราสาททองฝากฝีมือเอาไว้
พุทธศักราช 2547จากกระทรวงวัฒนธรรม
แต่ว่าถ้าใครเป็นคอละครเวทีรู้กันดีนะคะว่าไม่ใช่แค่ฝีมือการแสดงที่เป็นชั้นครู
รางวัลผู้สร้างสรรค์กิจกรรมส่งเสริมเยาวชนดีเด่น จากสภาองค์กรเด็กและเยาวชนแห่งชาติ
แต่ประดิษฐ์ปราสาททองยังเป็นศิลปินที่ใช้ศาสตร์การแสดงส่งเสียงแทนสังคมมาตลอด
โล่เกียรติคุณ
อย่างโครงการลิเกเร่เตร็ดเตร่ชุมชนค่ะ ที่สะท้อนปัญหาผู้อาศัยตามแนวรถไฟฟ้าจากศิลปินศิลปาธรวันนี้ครูตัวได้รับยกย่องเป็นศิลปินแห่งชาติในสาขาละครร่วมสมัยค่ะ อีกคนหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะคะ คือแม่ราตรีศรีวิไลค่ะ ที่ได้รับยกย่องสาขาศิลปะการแสดงหมอลำประยุกต์ ซึ่งหมอลำซิ่งจะนิยมแพร่หลายไปไม่ได้ถ้าขาดท่านนี้ไปนะคะด้วยแม่ราตรีคือผู้ที่นำทั้งการลำกลอนแบบดั้งเดิม มาผสมผสานกับกลอนประยุกต์จนได้ชื่อว่าเป็นราชินีหมอลำซิ่งค่ะ ส่วนในสาขาศิลปะการแสดงดนตรีไทยขับร้อง ยังมีครูสมชายทัพพร อดีตผู้เชี่ยวชาญคีตศิลป์ไทยประจำสำนักงานสังคีตกรมศิลปากร ที่เคยสร้างประวัติศาสตร์ออกเทปเพลงไทยเดิมกว่า 70 อัลบั้ม
นพรัตน์ สุภาการ
และสาขาศิลปะการแสดงประเภทละครรำค่ะ
มีความเชี่ยวชาญด้านการละครรำ แนวอนุรักษ์อย่างสูงยิ่ง
ได้แก่ครูนพรัตน์สุภาการหวังในธรรม
นางนพรัตน์สุภาการ
ครูนาฏศิลป์สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ค่ะ
ได้รังสรรค์ผลงานการแสดงต่างๆ อาทิ ระบำเก็บใบ
ส่วนศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ปีนี้มี 4 คนนะคะ คนนี้อาจารย์พิษณุสุภนิมิตรค่ะได้รับการยกย่องด้านภาพพิมพ์ค่ะ
วันนี้บ้านเรา
เมื่อต้นปีอาจารย์เองก็ยังไม่เคยหยุดทำงานนะคะ
อันนี้มี story ว่า
เพิ่งจัดนิทรรศการใหญ่ไป
เป็น
เป็นงานภาพวาดดอกไม้สีน้ำใช้บันทึกช่วงปีที่โควิด
รูปนี้มีคนชอบ ก็
-19 เนี่ยทำพิษเหลือเกิน
วาด
ทั้งยังต้องต่อสู้กับโรคมะเร็งด้วยก่อนหน้านี้ค่ะ ใช้ศิลปะนี่แหละบำบัดหัวใจและถ้าย้อนไปค่ะอาจารย์พิษณุยังเป็นนักเขียนเจ้าของงานเขียนชื่อดังเลยค่ะกลิ่นสีและกาวแป้งนะคะ
หุบเขามิตะเกะ ถ้าใครเคยอ่านวรรณกรรม เรื่อง ข้างหลังภาพของศรีบุรพาแล้วก็ดูหนัง ก็สร้างหลายเวอร์ชันนะ
ผู้พาให้เรื่องหลังรั้วศิลปากรกลายเป็นหนังดัง
ที่นี่เป็นที่ที่
แล้วก็จุดกระแสการเข้าเรียนศิลปะของคนยุคนั้นค่ะ
คุณหญิงกีรติ ไปพบรักกับหนุ่มนพพรที่นี่ เพราะฉะนั้นเนี่ย
ด้านสถาปัตยกรรมผังเมืองค่ะได้แก่อาจารย์เจตกำจรพรหมโยธีค่ะและสลาดิเรก
และบุคลากรในการตอบโจทย์การออกแบบที่พักอาศัยแบบยั่งยืน ที่มีความกลมกลืนและไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม
หรือดิเรกสิทธิการครูช่างจังหวัดเชียงใหม่ได้รับการยกย่องด้านงานสลักดุลเครื่องเงินและโลหะนะคะ
นายเจตกำจรพรหมโยธี จึงได้รับการเสนอชื่อเป็นศิลปะคนในครอบครัว
ส่วนด้านสถาปัตยกรรมภายในและมัณฑนศิลป์ได้แก่อาจารย์ฤกษ์ฤทธิ์แก้ววิเชียรค่ะ
และเอกสารตำรา รวมถึงจากครูภูมิปัญญาภายในชุมชน เป็นศิลปินผู้คร่ำหวอดในงานสถาปัตยกรรมภายในและมัณฑนศิลป์มากว่า 60 ปี
ยังมีสาขาวรรณศิลป์นะคะนั่นคือศาสตราจารย์เกริกยุ้นพันธ์นักเขียนหนังสือเด็กผู้ก่อตั้งพิพิธภัณฑ์ร้านของเล่นเกริกยุ้นพันธ์ค่ะ
ด้านวรรณกรรมสำหรับเด็กที่มีคุณภาพและคุณค่า เสริมสร้างจินตนาการและทัศนคติที่ดี
และอาจารย์บุญเตือนศรีวรพจน์ผู้เชี่ยวชาญด้านอักษรศาสตร์นักประพันธ์บทร้อยกรองบทสรรเสริญสดุดีในโอกาสสำคัญค่ะ
รวมทั้งความบันเทิงให้แก่เด็กและเยาวชนสำคัญยิ่งของสังคมไทย ที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน
โดยจะมีพิธีพระราชทานเข็มเชิดชูเกียรติศิลปินแห่งชาติ
นายบุญเตือนศรีวรพจน์
ปี
จึงได้ รับการเสนอชื่อเป็นศิลปินแห่งชาติ
2565 ในโอกาสต่อไปนะคะ
566 ต่อไปนะครับ เพราะว่าประวัติผลงานที่ยื่นนั้น